สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ลักษณะนิสัยของคุณที่คนอื่นมองเห็น ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ U V P J M T H ลักษณะนิสัยของคุณที่คนอื่นมองเห็นนะคะ รู้สึกมีความอบอุ่น มีพลังออร่าแห่งความอบอุ่น ออกมาทีเดียว3ใบเลยเนาะ The Wheel of Fortune อุ๊บ ขอเลื่อนนิดนึงนะคะ Death แล้วก็ The Devil เรารู้สึกว่าคนมองว่าชีวิตคุณเหมือนโชคดีนะคะ เหมือนเป็นคนที่ อยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะเสมอ หรือว่า บางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเขารู้สึกว่าได้มายาก มียาก ครอบครองยาก เช่น คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ในหลายช่วงชีวิตเนาะ อาจจะแบบเหมือนมีโอกาสเข้ามาหาคุณเสมอๆ อาจจะเป็นเด็กเรียนเก่งได้ทุนนะคะ หรือว่า ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ได้เข้าทำงานในที่ดีๆ มีคนแนะนำให้รู้จัก connection ดีๆ สมัคร งานง่ายนะคะ หรือว่าเหมือนจะทำอะไรที่เป็นเอกสารอะไรอย่างเงี้ย ที่คนอื่นเขารู้สึกมันผ่านยาก หางานสมัครงาน ติดต่อแบงค์ หรือว่าทำวีซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ตามแต่ที่มันดูเหมือนว่า มีความยุ่งยาก มีกระบวนการอะ แต่สำหรับคุณอะ เหมือนได้มาอย่างง่ายดายอะ เหมือนเสกได้เลยนะ เหมือนมีนางฟ้าแห่งความโชคดีติดตัวคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนชีวิตจะ ไปจับพลัดจับผลูเจออะไรก็ตามอะ จะมีตัวช่วยหรือคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่เสมอเสมอ คุณเป็นทั้ง ลักษณะพลังงานที่ดีด้วยตัวเองและมีแรงสนับสนุนที่อยู่ ห้อมล้อมตัวคุณอยู่แทบจะตลอดเวลาเลย แต่สิ่งเนี้ยมันเป็นเสี้ยวหนึ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้ว่า การที่ใครมองว่าคุณโชคดี หรือว่ามีผู้ อุปการะคุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีคนเมตตามีคนเอ็นดูเนี่ย ถ้ามองแค่เผินๆว่าเพราะคุณเป็นเด็กดีมั้งเป็นเด็กเรียนเก่งมั้งเป็นคนหัว อ่อนว่านอนสอนง่ายไหม คือมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยมันมีการทำงานมากกว่านั้นนะคะ จะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบได้มาโดยที่ไม่ต้องแลกอะไร ในความหมายของพี่ไพ่ก็คือ ไม่แน่ใจว่าย้อนหลังกลับไปสักเท่าไหร่นะคะคือคุณได้ลงทุน ทำสิ่งดีงามมาก่อนเหมือนคุณปลูกต้นไม้แห่งความดีความใจดีความเมตตาหรือว่า มีการช่วยเหลือคนมามากมายทั้งชีวิตในทุกๆรูปแบบหรือมีการสร้างความดีสร้างบุญกุศลในรูปแบบที่แตกต่างกัน มามากมายนะคะหรือแม้กระทั่งว่าในการที่คุณใช้ชีวิตอะคุณใช้ชีวิตแบบมีสติอะแบบ อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในร่องในรอยอยู่ในสิ่งที่คุณศรัทธาค่ะ สิ่งเหล่านี้ มันบ่มเพาะอยู่ในใจแล้วก็มันก็สะสมเป็นพลังงานที่ดีทำให้เมื่อไหร่ก็ตามเวลาเหมือนคุณอยากจะหยิบใช้อะค่ะเหมือนคุณมีต้นทุนบุญกุศลที่มันเพียบพร้อมอะพอนึกจะหยิบอยากใช้อยากได้อะไรอะค่ะ เหมือนเทวดาฟ้าดินจักรวาลอะเขาก็แซ่ซ้องอยากช่วยเหลือคนที่ดีเพราะคุณเคยทำมาก่อน ไม่ใช่ว่าเขาเหวี่ยงมาให้เฉยๆโดยที่ไม่มีเหตุผลนะ เขาให้เพราะว่าคุณได้เคยทำสิ่งนี้เคยได้ทำความดีในวันที่คุณมีความต้องการหรือมีความปรารถนาสิ่งใดอะค่ะคุณก็มักจะได้มาง่ายดายกว่าคนอื่นหรือมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึงหรืออย่างน้อยที่สุดอะเมื่อไหร่ที่แบบคุณจำเป็นต้องใช้จริงๆอะชีวิตมีวิกฤตจริงๆอะ คุณจะเจอทางออกโดยง่ายดายอันนี้จริงๆยังไม่ต้องถึงกับ ให้จักรวาลยื่นมือมาช่วยนะ ด้วยพลังงาน energy ที่ดี ความงดงามที่มันถูกบ่มเพาะมานานมากแล้วอะในตัวคุณอะ มันทำให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิต ได้แทบทุกเรื่องเลยนะคะแต่พอเหมือนแบบ มีสิ่งดีๆมาสนับสนุนมีคนเอ็นดูมี ใครมาเป็นลมใต้ปีกให้คุณอะมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนผ่านไปได้ง่ายได้แต่มันมีองค์ประกอบ อยู่ในนั้นนะคะมันมีสิ่งที่คุณจะต้องแลกเหมือนกันแต่ มันไม่ได้แบบว่าแลกโดยการฝืนน่ะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติของคุณเนาะเป็นคนที่แบบทำดีโดยธรรมชาติอะตั้งใจที่จะเป็นคนดีต้องใช้คำว่าตั้งใจเลยนะเพราะว่า มันมีแรงยั่วยุจำนวนมากเนาะ จำนวนมากๆๆๆๆเลย มันมีอะไรหลายอย่างมากที่พร้อมที่จะทำให้คุณสติแตกหลุดเหวี่ยงหลุดออกจากเส้นทาง อันงดงามหรือความดีที่คุณพยายามจะรักษาไว้ตลอดเวลา เหมือนมีข้อสอบที่เทสคุณตลอดเลยว่า ไหนดูซิ ถ้าฉันทำให้เธอโมโหแบบเนี้ย เธอจะกลายเป็นคนที่เกรี้ยวกราดไหม ฉันจะส่งคนที่แย่ๆมาทำให้ชีวิตเธอพังอ่ะ เธอจะกลับกลายเป็นคนแบบนั้นไหม เธอจะเลวไปเลวกลับไม่โกงไหม เธอจะเป็นคนแบบไหนกันแน่ อะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบ ถูกทดสอบด้วยวิธีที่เข้มข้นมากนะ ยิ่งเป็นคนที่พยายามจะรักษาความดีมากเท่าไหร่อะ แต่มันจะไม่เหลือบากกว่าแรง สำหรับคนดีอะ การทำความดีไม่ใช่เรื่องยาก เพราะจิตใจมันตั้งมั่นที่จะดี มันจะหาทางไปดีจนได้แหละ แบบเดียวกันกับคนที่ ฉันไม่สนน่ะ ฉันจะทำแบบนี้ ฉันจะทำในเวของฉันที่ต้องการ ฉะนั้นต่อให้ความดีทำง่ายแค่ไหนสำหรับคนที่ไม่มีใจฝักใฝ่เรื่องนี้ ไม่ศรัทธาเรื่องนี้ มันก็จะยากสำหรับเขาอยู่ดีนะคะ หรือบางคนทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำเนาะ เรื่องต่อมาเนาะ พี่ไพ่บอกว่า มันไม่ถึงกับเป็นเรื่องปล่อยวาง อดีตใดๆก็ตามเนี่ย ไม่ค่อยมีความทรงจำอันน่าเจ็บปวดที่กลับมาทำร้ายคุณ แล้วก็ความทรงจำอันน่าเจ็บปวดนั้นน่ะ มักจะเกิดจากคนอื่น แต่ไม่ได้เกิดจากตัวคุณเป็นสารตั้งต้น มันมีบางสิ่งบางอย่าง มาแบบบั่นทำลายคุณนั่นแหละ แต่เหมือนแบบคุณก็พยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะผ่านมันมาได้ แต่มันก็จะฝากแบบ รอยบาดแผลเอาไว้ แต่มันก็คือเหมือนเป็นเครื่องหมายเหมือนกันนะ มันคือนักรบไง มันคือนักสู้แห่งชีวิตใช่ปะ มันก็จะต้องมีบาดแผลบ้าง เพราะว่าคุณออกรบเนาะ แล้วก็ใช้ตัวจริงไม่ใช้สแตนบายนะคะ แน่นอนมันจะต้องโดนฟาดฟันแบบนับครั้งไม่ถ้วนอยู่แล้ว ข้อดีไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าปล่อยวางดีไหมเนาะ แต่ดูเหมือนกับว่า สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่ว่าจะเลวร้ายสักเท่าไหร่อะค่ะ มัน ในอีกด้านหนึ่งอะ มันเป็นสิ่งที่ก่อร่างสร้างตัวตนของคุณนะ มันเป็นเหมือนแบบอีก skill หนึ่งอะ มันแม้ว่าจะเป็น skill dark นะ ที่คุณไปไม่ได้จงใจไปร่ำเรียนมานะ แต่ได้มาเองจากการที่แบบเจอผู้คนแบบเนี้ย คุณก็จะรู้วิธีรับมือกับคนลักษณะแบบนี้ว่า อ๋อ ถ้ามาทรงนี้แนวนี้นะ จะจัดการยังไงให้บอบช้ำน้อยที่สุด ใหม่ๆก็จะต้องสะบักสะบอมอยู่แล้ว รู้ไม่ทันเขา ไม่เข้าใจเขานะคะ ไม่รู้ว่า จะหลบหลีกยังไง จะรับมือยังไง แต่พอเจอบ่อยขึ้น หนักขึ้นมากขึ้นน่ะ ยิ่งผ่านมาได้มากเท่าไหร่มี คู่รบ เอาไว้สู้รบปรบมือมากเท่าไหร่ ตัวคุณก็จะเก็บ skill เก็บประสบการณ์ แล้วก็จะมีความเก่งกาจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรามองว่าหลายคนเขามองว่า แน่แหละคุณเหมือนแบบมีพลังงานที่ดีมีความโชคดีติดตัว แต่ มันก็มีสิ่งที่คุณจะต้องแลกเหมือนกัน แต่ทุกสิ่งที่คุณแลกอะล้วนแต่ทำให้ตัวคุณเติบโตทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นมุมมองที่เขามองด้วยความภาคภูมิใจนะ บางทีบางครั้งเขาก็หวั่นใจเหมือนกันว่ากลัวว่าวันหนึ่งคุณมีทุกอย่างแล้วคุณจะแบบ เหลิงหรือว่าเหิมเกิมหรือว่าบ้าอำนาจนะคะ แต่เราคิดว่า คุณน่าจะพิสูจน์ให้เขาเห็นแหละว่า ต่อให้คุณเก่งกว่านี้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ คุณก็ยังเป็นคนคนเดิม เป็นคนที่นอบน้อมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ลืมตัวนะ ไม่ลืมผู้มีพระคุณ แล้วก็จะไม่มีวันแลกความดี ของตัวเองกับความใจร้ายของใครเลยนะ วันหนึ่งคุณจะเก่งมากพอชนิดที่ว่า คุณสามารถควบคุมตัวเองได้แล้วก็คนรอบข้างได้ คือควบคุมไม่ได้จะไปบงการเขานะ แต่ควบคุมคือ รู้ว่าจะจัดการหรือว่าใช้ชีวิต หรือว่าต่อกรกับใครสักคนยังไงดีนะคะ คือไม่ตกเป็นเครื่องมือหรือไม่ตกเป็นเหยื่อนั่นแหละ เหมือนยิ่งโตขึ้นก็จะยิ่งมีความฉลาดมากขึ้นนะคะ ไม่ได้มีอายุเยอะแบบเป็นตัวเลขเยอะขึ้นเฉยๆ แต่ว่าสติปัญญาไหวพริบจิตวิญญาณเติบโตขึ้นด้วยนะ Knight of Swords ความมุ่งมั่นในตัวคุณมีสูงมากนะ มีความกล้าหาญสุดๆ แต่เป็นความกล้าหาญที่นอบน้อมนะคะ ไม่ได้เป็นทรงแบบว่าฉันเก่งกว่าใครและฉันจะฟาดให้เรียบเลยอะไรอย่างนี้ ไม่เอาความเก่งไปทำร้ายใคร ไม่เอาสิ่งที่มีไปเอาเปรียบใคร แล้วก็มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมา ก็อยู่ในกาลเทศะนะ ไม่ใช่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครจะรู้สึกอย่างไรนะคะ อันนี้มันเป็นความละเอียดละอ่อนที่คุณมีในการที่คุณใช้ชีวิตของคุณนั่นแหละ คุณได้จากประสบการณ์ของคุณนะคะ จะบอกว่า คุณนะ เหมือนบางทีก็เหมือนฉายเดี่ยว บางทีก็เหมือน มี partner เหมือน มีคนดีๆอยู่ในชีวิตอะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตรงจุดไหนอะ คุณมักจะได้รับความช่วยเหลือเสมอๆ คือเราไม่แปลกใจนะ คือบุคลิกของคุณอะ เป็นคนที่ใครเห็นเขาก็จะเอ็นดูอะค่ะ เป็นคนที่แบบ อ่อนโยนเนาะ อ่อนหวาน แล้วก็แบบมีความนอบน้อมกับผู้อื่นนะคะ ไม่ยกตนข่มท่านเนาะ ไม่ฟาดใคร ไม่ยุ่ง ไม่วุ่นวายอะไรกับใครอะค่ะ ใช้ชีวิตดูแลตัวเอง ชิลๆไป มีความสุข ของตัวคุณไปนะคะ ดูแลรักษาชีวิตตัวเองด้วยแบบ ด้วยชีวิตเลยนะ รักษาเกียรติ รักษาคุณธรรมความดีที่ตัวเองมีด้วยชีวิตเลย ปกป้องสิ่งนี้มากๆนะคะ แต่มันก็เป็นข้อดีอยู่แล้วเนาะ ยิ่งคุณมีศีลธรรมความดี บุญบารมี มันก็จะเสมอหรือมันจะสูงขึ้นไปอีกอะ มันเป็นสิ่งที่ เหมือนคุณสร้างเอาไว้เพื่อให้เป็นเกราะป้องกันตัวคุณเองให้ สิ่งใดก็ตามที่แบบมันจะเข้ามาทำร้ายอะ มันอาจจะชะลอนะคะ มันอาจจะไม่ได้หยุดซะทีเดียว แต่อย่างน้อยอะ มันชะลอก็ยังดี หรือว่าบางทีถ้ามันจะดีกว่านั้นก็คือหลุดออกจากกันไปเลย คือแบบ ไม่ต้องมาปสดเนาะ แบบประสาทเสียแปลว่าแบบ ใครจะทำอะไรวุ่นวายยังไงแบบไหน คือแบบ เลิกมองคนอื่นไปเลยอะ แต่กลับมาพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อที่จะแบบว่าฉันจะ สร้างบุญกุศลให้สูงกว่าเหนือกว่าเราจะได้แบบหลุดออกจากกันอย่างถาวรนะคะ ไม่ต้องมานั่งคิดหาวิธี สู้รบปรบมืออีกต่อไป แต่ให้หลุดออกจากกันไปเลยนะคะ ให้อยู่เหนือกันไปเลย ห่างกันไปเลย จะดีกว่า ไม่เจอกันเลย จะดีกว่านะคะ กับคนบางคนก็ไม่ควรเสียพลังงานด้วยเนาะ กับคนบางคน แยกย้ายกันไป ก็จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวได้ด้วยนะ พึ่งพาตัวเองได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาคนอื่น ยืนได้บนขาของตัวเอง โห เก่งขนาดนี้เนาะ เก่งชนิดที่ว่าเรารู้สึกว่ามีแต่คนอยากมาเป็นเพื่อน อยากมาจอย เส้นทางที่คุณเดินด้วยซ้ำนะคะ มันน่าสนุกอะ เดินกับคนเก่ง เดินกับคนสู้ เดินกับคนที่แบบ จิตใจฮึกเหิมเนาะ มันก็จะดึงพลังงานดีๆเข้ามาอยู่ใกล้ตัวคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ เรียกได้ว่าไอ้ความดีที่ตัวคุณมีนั่นแหละ มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาชีวิตคุณเนาะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย